เฮ้ยน่ารักจังเลยทุกคน มีต้นแอปเปิลด้วยโห วันนี้ทุกคนเราพามาคาเฟ่เปิดใหม่แถวศาลายาค่ะ ชื่อว่า The Meadow Cafe and Bistro นะคะ คาเฟ่ที่เนี่ยคือแบบว่าพอมาถึงคือแบบดีมากทุกคนมองปราดเดียวมุมถ่ายรูปเป็น10 มีทั้งต้นแอปเปิลมีทั้งเรือ มีทั้งน้องเป็ดน้องห่านแล้วก็มุมถ่ายรูปแบบเยอะมากมายเต็มไปหมดเลย แล้วก็ด้านในอ่ะนะนี่แอบมองไปเห็นก็คือมีมุมน่ารักมากจริงๆทุกคน ใครที่เป็นสายคาเฟ่นะคะ ต้องมานะทุกคนตามมาค่ะ ก่อนจะทำอะไรนะคะ ทุกคนผู้หญิงอ่ะต้องเติมสวยกันก่อน คือปากนี่คือห้ามซีดห้ามแบบไม่ได้เลยนะ คือถ้าปากไม่แดงนี่คือไม่มีแรงถ่ายรูปนะคะ วันนี้นันนี่ก็เลยพกลิปสติกแบรนด์KAORI by Dr. DAO มาด้วยค่ะ นี่คือไปที่ไหนก็คือขาดไม่ได้เลย แล้วยิ่งที่นี่นะคะ มุมถ่ายรูปเยอะนะนี่ต้องเติมปากให้มันสดใสหน่อยค่ะ ทุกคนจะได้แบบถ่ายรูปออกมาสวยๆแบบเก๋ๆปังๆไปเลยค่ะ วันนี้นะนี่เลือกสีนี้มาค่ะ SC06 ค่ะทุกคนฮาราจูกุสมายนะคะ อันนี้จะออกเป็นสีชมพูแบบว่าสดใสสดใสหน่อยเหมาะกับบรรยากาศวันนี้มากๆเลย ความดีงามของเขานะคะลิปสติกแบรนด์KAORI by Dr. DAO นะ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อ soft cream ซึ่งจะทำให้เราอ่ะทาง่าย blend ง่ายมากขึ้น แล้วก็จะทำให้ปากเราดูฟูดูอวบอิ่มแบบน่าสัมผัสมากๆเลยค่ะ คือนอกจากแบบว่าความดีงามของตัวลิปสติกในวันนี้ที่นันนี่พกมานะ รู้ไหมว่านันนี่พกมาถึง 7 แท่ง 7 สีเลยนะทุกคนคือเตรียมตัวแบบว่าพร้อมมาก นี่อยากจะโชว์มากกระเป๋าอ่ะมีแต่ลิปสติกค่ะ ถ้าใครที่ไม่ชอบสีชมพูนะ ก็ยังมีสีแบบว่า SC03 Nikko momiji นะคะ อันนี้จะออกเป็นสีส้มๆหน่อย ใครที่แบบว่าเป็นสาวๆที่บล็อกตามาแบบว่าโทนแบบนูๆส้มๆหน่อยทาสีนี้โอเคเลยค่ะทุกคน สีส้มเจือน้ำตาลปนแดงนะคะ นี่สีนี้ก็คือให้ความสดใสไม่แพ้กันเลยค่ะ นี่มีอีกสีอื่นนะนี่พกมาเยอะบอกแล้วทุกคน กระเป๋านะนี่ใบเล็กมาก แต่ว่าแบบสามารถพกพาน้องลิปสติก KAORI by Dr. DAO มาได้ถึง 7 แท่งเลยนะทุกคน คือแบบว่าเป็นไซส์ขนาดที่แบบพกพาสะดวกมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็น SC02 นะคะ Kawagoe Sweet ค่ะ อันนี้จะออกเป็นสีแบบ nude ๆหน่อย สาวๆ คนไหนที่แบบไม่ชอบสีที่มันจัดมากๆ ก็แนะนำสีนี้เลยค่ะ เขาจะออกสีแบบตุ่นๆ นุดๆ เป็นที่นิยมมากๆเลยช่วงนี้ เฮ้ย อันนี้ lover ของแนนนี่อีกเหมือนกัน SC01 Shibata spring ค่ะ สีนี้จะเป็นสีชมพูที่แบบว่าไม่จัดมากนะคะ เป็นสีนูดชมพูนะคะ ใครที่แบบว่าเป็นสาย soft ๆหวานแบบเบาๆ แนะนำสีนี้เลยค่ะ SC01 ไปต่อกันค่ะ อันนี้เป็นสี SC04 Fushimi Orange นะคะ อันนี้จะออกไปทางโทนสีส้มแบบสดใสมากๆเลยทุกคน คือแบบว่าทาแล้วสวยท้าแดดท้าแสงพระอาทิตย์มากเลย นี่ใครที่ชอบสีส้มแบบนี้นะแนะนำค่ะ นี่แล้วก็อีก 2 สีสุดท้ายนะคะ SC05 Ibaraki Autumn ค่ะ แล้วก็ SC07 Shibuya Red ค่ะ อันนี้ 05 อันนี้ 07 นะคะ สีก็คือจะคล้ายๆกันเป็นแดงเจือชมพูนะคะ ทุกคน แต่ว่าเขาจะมีความแตกต่างอยู่นะ อย่าง SC07 นี่คือเขาจะมีความชมพูมากกว่า แล้วก็ SC05 นี่เขาจะออกไปทางส้มๆกว่านิดนึงค่ะ อันนี้ก็จะเป็น 2 สีที่แบบว่าทาได้แบบ everyday look เลยนะคะ นี่ ก่อนที่เราจะไปถ่ายรูปสวยๆ เก๋ๆกันนะคะทุกคน วันนี้แนนนี่เลือกทาสี SC06 Harajuku Smile ค่ะ เลือกเป็นสีชมพูสดใสสดใสให้เหมาะกับบรรยากาศวันนี้หน่อยเนาะ พร้อมแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ ทุกคนนอกจากที่ว่าเรามาที่ร้าน The Meadow Cafe and Bistro แล้วนะคะ มุมถ่ายรูปเขาจะเป๊ะปังอลังการแล้วไอเมนูอาหารของเขาก็อลังการไม่แพ้กันค่ะ คือแบบว่ามีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย อย่างที่อยู่ตรงหน้าของแนนนี่นี่คือแบบว่าเป็นไฮไลท์ที่คัดมาแล้วว่าแบบเด็ดจริงเป็น signature ของที่ร้านเลยนะคะ ก็คือเมนูขาหมูตุ๋นอันนี้บอกก่อนว่าที่เนี่ยเชฟเขา import มาจากสิงคโปร์เลยนะคะ ขาหมูตุ๋นเมนูนี้ก็เลยเป็นขาหมูสูตรสิงคโปร์ค่ะ ความเด็ดของเขาก็คือนี้อยากให้เห็นมากเลยทุกคนขาหมูเขามีความแบบเปื่อยนุ่มแบบแค่นิดเดียวทุกคนคือขนาดนี้เลย แล้วดู texture ของเขาค่ะเขาจะมีความแบบนุ่มเด้งมาก เขายังมีเมนูอื่นด้วยก็คือนี่หมูกรอบจิ้มแจ่วนะคะ อันนี้เขาจะมีน้ำจิ้มด้วยกันถึง 2 สูตรนะคะ ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วนะคะ เสิร์ฟมาเป็นแบบนี้เลย ใครที่ชอบทานน้ำจิ้มแบบไหนก็เลือกได้ หมูกรอบเขากรอบมาก สายยำๆเขาก็มียำมาเสิร์ฟให้นะทุกคน อันนี้คือยำวุ้นเส้นทะเลนะคะ เครื่องแน่นมากค่ะทุกคน อันนี้คือเป็นแบบว่าจะเห็นชัดเลยว่าเป็นยำแบบเหมือนสูตรโบราณหน่อยก็คือเขาจะใส่ถั่วลิสงมาข้างหน้าด้วยนะคะนี่ด้านขวามือของแนนนี่นะคะ เห็นจานใหญ่อลังการแบบนี้ก็คือเมนูยำผักบุ้งกรอบนะคะ ใครที่ชอบทานเมนูแบบผักๆหน่อยแนะนำเลยเมนูนี้ นอกจากอาหารคาวแล้วนะทุกคนที่นี่เขายังมีขนมหวานพร้อมเสิร์ฟอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครัวซอง honey toast เค้กแล้วก็เครื่องดื่มกาแฟอิตาเลียนโซดานะคะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ ทุกคนใครที่แบบว่าชอบก็มาสั่งกันได้ แล้วที่เนี่ยเขาก็ยังมีมุมถ่ายรูปให้แบบว่าได้ไปโพสท่ากันแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีแบบว่าเป็น10กว่ามุมเลยทุกคน ใครที่แบบว่าอยากแต่งตัวสวยๆ มาถ่ายรูปไปลงโซเชียลปังแน่นอนค่ะ นี่กินมาขนาดนี้แล้วทุกคนรู้ไหมว่าสังเกตปากของแนนนี่คือแบบยังชมพูอยู่ไหม <laughs> แน่นอนเพราะว่าเราทาลิปสติกของแบรนด์ KAORI by Dr. DAO ก็คือกินไปขนาดนี้ลิปยังไม่หลุดเลยค่ะทุกคน คือมันดื้อมากไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวเราจะเติมปากเป็นสี SC04 นะคะ Fushimi Orange รอบนี้เราจะเติมออกสีส้มๆหน่อยเพื่อแบบว่าไปสวยสู้แดดกับพระอาทิตย์ค่ะ พระอาทิตย์จะร้อนแรงแค่ไหนก็คือทำอะไรสีปากเราไม่ได้หรอกทุกคน ความดีงามของลิป KAORI by Dr. DAO นะคะ เขามีวิตามิน E นะคะทำให้ปากเราชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ทุกคนทาแล้วก็คือจะอากาศหนาวจะร้อนพระอาทิตย์จะร้อนแรงแค่ไหนก็คือทำอะไรปากเราไม่ได้ค่ะทุกคนบอกเลย คือเนื้อแบบว่า texture เขาดีมากทาแล้วแบบเหมือนไม่ตกร่องเลย คือปาดทีเดียวอยู่เลยค่ะทุกคน และเนี่ยเมื่อกี้ตอนแรกทาสี SC06 สีชมพูไปใช่ไหมแล้วทีนี้เราเติมสี SC04 เข้าไปมันมีความแบบว่าเปรี้ยวซ่าขึ้นทุกคนแบบเนี้ยดูดิ มันให้ลุคที่แบบว่าคาวาอี้น่ารักขึ้นอะและที่สำคัญนะคะ ใครที่แบบว่าอยากจะได้ลิปแบรนด์ KAORI by Dr. DAO นะคะ สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะคะ ที่ช่องทาง Lazada Shopee แล้วก็ Line Shopping นะคะ KAORI by Dr. DAO ค่ะ แล้วก็พิเศษมาก ๆ เลยเขายังมีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ก็คือเพียงหลอดละ 294 บาทเท่านั้นนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 เมษายนนี้ค่ะ ใครที่แบบว่าอยากจะได้ลิปแบบ 7 สี 7 แท่งไป match กัน 7 วันให้จุใจนะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้ค่ะที่ 3 ช่องทางนี้ค่ะ ทุกคนและพิเศษแล้วก็คือเพิ่มความปังไปมากกว่านั้นนะคะ ทางเรามีแจกใครที่อยากได้ลิปสติกแบรนด์ KAORI by Dr. DAO นะคะ แบบว่าไปทาแบบ 7 วัน 7 สี 7 แท่งให้จุใจทางเพจเปรี้ยวปาก แจกค่ะทุกคนกติกาไปดูกันได้นะคะ ที่หน้าเพจเปรี้ยวปากเลยค่ะ นี่ทุกคนอย่าลืมไปเล่นกันนะคะ